หลายคนกินอะโวคาโดเป็นประจำ แต่หยิบเมล็ดแข็งตรงกลางไปทิ้งทันที โดยไม่รู้เลยว่า งานวิจัยจากวารสารต่างประเทศอย่าง Journal of Agricultural and Food Chemistry และ Food Chemistry พบว่าเมล็ดอะโวคาโดมีปริมาณโพลีฟีนอลและสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าส่วนเนื้อ ทั้งที่เป็นส่วนที่เราแทบไม่เคยนึกถึง สารกลุ่มนี้ช่วยชะลอความเสื่อม ลดการอักเสบ และสนับสนุนระบบย่อยอาหารในผู้สูงวัยได้ดี ที่น่าสนใจคือ คนโบราณในเม็กซิโกและอเมริกากลาง ใช้เมล็ดนี้เป็นสมุนไพรมานาน ทั้งชงดื่มบรรเทาอาการแน่นท้อง และใช้ลดการอักเสบตามข้อ จึงไม่น่าแปลกที่ปัจจุบันเริ่มมีงานวิจัยหันกลับมาศึกษาคุณค่าที่เรามองข้ามไป คลิปนี้จะพาคุณรู้จักเมล็ดอะโวคาโดแบบเข้าใจง่าย ผู้สูงวัยที่ย่อยช้า ปวดเมื่อย หรือเหนื่อยง่ายไม่ควรเลื่อนผ่าน เพราะถ้าชงถูกวิธีจะได้ประโยชน์ แต่ถ้าชงผิดอาจระคายกระเพาะได้เช่นกัน เราจะบอกทั้งข้อดี ข้อจำกัด และวิธีชงที่ปลอดภัย เพื่อให้คุณตัดสินใจได้จากข้อมูลที่เชื่อถือได้ เตรียมน้ำร้อนให้พร้อม เพราะสิ่งที่เคยถูกโยนทิ้ง อาจกลายเป็นตัวช่วยสุขภาพที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันของคุณ เมล็ดอะโวคาโดที่แข็งๆ ซึ่งหลายคนรีบทิ้ง จริงๆ แล้วมีคุณค่ามากกว่าที่คิด งานวิจัยจากต่างประเทศระบุว่า เมล็ดนี้อุดมไปด้วยสารในกลุ่มฟีโนลิก ที่พบว่ามีศักยภาพต่อการปกป้องเซลล์ และชะลอความเสื่อม โดยเฉพาะเมื่ออายุเพิ่มขึ้น จุดนี้เองที่ทำให้นักวิจัยเริ่มหันกลับมาศึกษา เมล็ดที่เคยถูกมองว่าเป็นของเหลือทิ้งมานานหลายทศวรรษ แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่า คือภายในเมล็ดมีสารที่คล้ายกับแคทีชิน และโปรไซยานิดินส์ ซึ่งเป็นสารที่มีรายงานว่าช่วยให้ร่างกายรับมือกับความเสียหายระดับเซลล์ได้ดีขึ้น ผู้สูงวัยหลายท่านอาจไม่เคยรู้มาก่อน ว่าเมล็ดแข็งเล็กๆ นี้มีองค์ประกอบที่น่าศึกษาไม่น้อยเลย เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยอธิบายให้ชัดว่ามันซ่อนอะไรไว้ และเหตุผลที่วงการวิทยาศาสตร์เริ่มสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ
เมื่อดูในระดับโครงสร้างทางชีวภาพ เมล็ดอะโวคาโดมีสารในกลุ่ม phenolic compound จำนวนมาก ที่ทำงานร่วมกันเพื่อช่วยลดความเสียหายในระดับเซลล์ กลุ่มแคเทชินที่พบในเมล็ดมีบทบาทในการรองรับระบบภูมิคุ้มกัน ส่วนฟลาโวนอยด์บางชนิด ช่วยลดความอักเสบระดับต่ำ ซึ่งเป็นปัญหาที่พบมากในผู้สูงวัย นอกจากนี้ยังมีแทนนินที่ให้ฤทธิ์ฝาดอ่อนๆ ทำให้ลำไส้สงบลงในบางกรณี และมีใยอาหารชนิดละลายน้ำที่ช่วยสนับสนุนจุลินทรีย์ดีในทางเดินอาหาร คุณค่าที่พบในเมล็ดนี้จึงไม่น่าแปลกใจที่นักวิจัยเริ่มมองว่า มันอาจมีบทบาทในอาหารเพื่อสุขภาพ แม้ว่าต้องใช้ความระมัดระวังในการตีความข้อมูลอยู่มาก
ฟังดูแล้วอาจรู้สึกว่าเมล็ดอะโวคาโดมีคุณสมบัติน่าสนใจหลายด้าน แต่ผู้ชมจำนวนมากสงสัยว่าข้อมูลเหล่านี้เชื่อถือได้แค่ไหน เพราะบางส่วนเป็นการทดลองกับเซลล์ และบางส่วนเป็นข้อมูลจากสัตว์ทดลอง ซึ่งหมายความว่ายังไม่สามารถนำมาสรุปในร่างกายมนุษย์ได้ทันที เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิด เราจึงต้องแยกให้ชัดว่า อะไรคือสิ่งที่มีหลักฐานรองรับดี และอะไรที่ยังอยู่ในขั้นเริ่มต้น เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยขยายความให้เห็นชัดขึ้นว่า แง่มุมใดใช้ได้ในชีวิตจริง และแง่มุมใดควรใช้ด้วยความระมัดระวัง
ใช่ครับ จุดสำคัญที่สุดคือคำว่าศักยภาพ หมายถึงยังต้องมีงานศึกษาต่อ การทดลองในห้องปฏิบัติการ แม้จะให้ภาพรวมของการทำงานของสาร แต่ไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดว่า ร่างกายมนุษย์ตอบสนองแบบเดียวกันหรือไม่ ข้อมูลจากสัตว์ทดลองก็เช่นกัน ใช้ชี้ทิศทาง แต่ยังไม่ใช่ข้อสรุปสำหรับผู้สูงวัย ดังนั้น เมล็ดอะโวคาโดจึงควรถูกจัดอยู่ในหมวดตัวช่วยจากธรรมชาติ มากกว่าจะเป็นเครื่องมือรักษาโรค สิ่งที่สำคัญคือการใช้ให้เหมาะสม ปริมาณพอดี และต้องรู้ข้อจำกัดของมันด้วย เพื่อให้เกิดประโยชน์โดยไม่เสี่ยงต่อผลข้างเคียง
เมื่อเข้าใจพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์แล้ว เราจะเห็นชัดว่าเมล็ดอะโวคาโดไม่ใช่ของวิเศษ แต่ก็ไม่ใช่ของที่ควรมองข้าม หากใช้ถูกจังหวะ สามารถเป็นตัวเสริมดูแลสุขภาพได้ โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่ต้องการลดการอักเสบเล็กน้อย หรืออยากดูแลระบบย่อยอาหาร และนี่คือจุดที่หลายคนรอคอย เราจะไปต่อยังหัวข้อที่สำคัญมาก คือประโยชน์ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน และข้อจำกัดที่ต้องรู้ก่อนชงดื่ม ไปต่อกันเลยครับ เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด เราจะใช้ภาพรวมที่ชัดที่สุดในการแบ่งประโยชน์ของเมล็ดอะโวคาโดออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกคือ สิ่งที่มีข้อมูลเชิงทดลองรองรับค่อนข้างดี และกลุ่มที่สองคือ สิ่งที่ยังอยู่ในระดับศักยภาพ ซึ่งต้องอาศัยงานวิจัยเพิ่มเติม จุดนี้สำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุ เพราะการรู้ว่าอะไรใช้ได้จริง และอะไรยังเป็นข้อมูลเบื้องต้น จะช่วยให้ตัดสินใจได้ปลอดภัยยิ่งขึ้น
เริ่มจากกลุ่มที่มีหลักฐานค่อนข้างชัดเจน เมล็ดอะโวคาโดประกอบด้วย phenolic compound หลายชนิด เช่น แคทิคิน และสารที่คล้ายโปรไซยานิดินส์ ซึ่งช่วยปกป้องเซลล์จากการเสียหายที่เกิดขึ้นตามวัย การลดความเสียหายระดับเซลล์นี้ไม่ใช่การรักษาโรคโดยตรง แต่เป็นการช่วยให้ร่างกายเสื่อมช้าลง เหมาะกับผู้สูงวัยอย่างยิ่ง
อีกด้านที่เห็นผลได้จริง คือระบบย่อยอาหาร เนื่องจากมีแทนนินที่ให้ฤทธิ์ฝาดอ่อนๆ ช่วยลดอาการถ่ายเหลวเล็กน้อย และช่วยให้ลำไส้สงบขึ้นในบางกรณี นอกจากนี้ สารสกัดจากเมล็ดอะโวคาโด ยังมีรายงานว่าสามารถลดการเจริญเติบโตของแบคทีเรียบางชนิดในห้องทดลอง จึงอธิบายได้ว่าการชงเป็นชาแบบสมุนไพรนั้น มีคุณค่าทางสุขภาพในระดับหนึ่ง
เมื่อเห็นประโยชน์ของกลุ่มแรกแล้ว หลายคนอาจเริ่มคิดถึงประเด็นใหญ่ที่มักถูกพูดถึง เช่นไขมันในเลือดและระดับน้ำตาล ซึ่งหลายแหล่งให้ข้อมูลแตกต่างกันมาก ตรงนี้เราต้องอาศัยความระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะถึงจะมีข้อมูลที่น่าสนใจ แต่ยังไม่ถึงระดับที่ใช้แทนการรักษาได้ เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยแยกให้ชัดว่าอะไรคือข้อมูลในระดับสัตว์ทดลอง และอะไรคือสิ่งที่ยังไม่มีข้อสรุปในมนุษย์
ในกลุ่มศักยภาพ ประเด็นเรื่องไขมันในเลือดเป็นสิ่งที่ถูกเข้าใจผิดบ่อยที่สุด งานวิจัยบางชิ้นในสัตว์ทดลองพบทิศทางที่ดี แต่ในมนุษย์ข้อมูลที่มีอยู่ส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการบริโภคเนื้ออะโวคาโดไม่ใช่เมล็ด แม้จะพบว่าเนื้อผลอะโวคาโดช่วยปรับสมดุลไขมันได้ในบางกลุ่มตัวอย่าง แต่ยังไม่มีการศึกษาโดยตรงว่าเมล็ดให้ผลเหมือนกันหรือไม่ ดังนั้นจึงยังสรุปไม่ได้ว่าสามารถใช้เมล็ดเพื่อดูแลระดับไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับระดับน้ำตาล ในสัตว์ทดลองพบว่าเมล็ดอะโวคาโดช่วยลดน้ำตาล และปรับความไวต่ออินซูลิน โดยเกี่ยวข้องกับกลไกที่เกี่ยวกับการนำกลูโคสเข้าสู่เซลล์ เป็นในมนุษย์ยังไม่มีการศึกษาโดยตรง จึงถือว่าเป็นเพียงศักยภาพที่ต้องติดตาม และไม่ควรนำมาใช้แทนการรักษาโรคเบาหวาน ส่วนเรื่องความเหนื่อยล้าหรือพลังงาน แม้จะมีการกล่าวถึงวิตามินบางชนิดในเมล็ด แต่ปริมาณที่พบในธรรมชาติยังไม่มากพอจะเห็นผลชัดเจน จุดสำคัญที่สุดคือ เมล็ดอะโวคาโดเป็นเพียงตัวช่วยจากธรรมชาติ ไม่ใช่ยารักษาโรค และไม่สามารถทดแทนคำแนะนำของแพทย์ได้
เมื่อจัดหมวดหมู่เช่นนี้ ทุกคนจะเห็นชัดว่า อะไรคือประโยชน์ที่สามารถคาดหวังได้ และอะไรคือสิ่งที่ยังต้องติดตามงานวิจัยเพิ่มเติม ผู้สูงวัยจึงสามารถนำเมล็ดอะโวคาโดไปใช้เป็นตัวช่วยเสริมสุขภาพในระดับที่เหมาะสม ไม่เกินจริง และไม่เสี่ยงต่อความเข้าใจผิด หัวข้อต่อไปเราจะพูดถึงสิ่งที่สำคัญมากคือ ใครบ้างที่เหมาะกับชาเมล็ดอะโวคาโด และใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยง เพื่อให้ปลอดภัยที่สุด ไปต่อกันครับ มีคำหนึ่งที่อธิบายหัวข้อนี้ได้ดีมาก คือ ชาเมล็ดอะโวคาโดหนึ่งถ้วยอาจเหมาะกับบางคน แต่สำหรับบางคนกลับทำให้แน่นท้องหรือเวียนศีรษะได้ นี่คือเหตุผลที่เราต้องรู้ให้ชัดว่าใครบ้างที่เหมาะ และใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยง ผู้สูงวัยหลายท่านอาจคิดว่าเป็นของธรรมชาติย่อมปลอดภัยเสมอ แต่ความจริงคือ สมุนไพรทุกชนิดมีทั้งด้านที่ช่วยสนับสนุนร่างกาย และด้านที่ต้องระวัง เดี๋ยวคุณหมอจะอธิบายให้เห็นชัดแบบทีละกลุ่มครับ
สำหรับกลุ่มที่เหมาะ ผู้สูงวัยที่ย่อยช้า แน่นท้อง หรือรู้สึกอึดอัดหลังมื้ออาหาร มักตอบสนองต่อชาเมล็ดอะโวคาโดได้ดี เพราะมีแทนนินในปริมาณที่ช่วยให้ลำไส้สงบลง อีกกลุ่มหนึ่งคือผู้ที่มีอาการปวดเมื่อย หรือความอักเสบระดับต่ำของข้อ ซึ่งการดื่มชาอุ่นๆ อาจช่วยให้ร่างกายคลายตัวได้เล็กน้อย นอกจากนี้ ผู้ที่ต้องการลดคาเฟอีน หรือเปลี่ยนจากกาแฟไปเป็นเครื่องดื่มอ่อนโยนกว่า ก็เหมาะกับชาชนิดนี้ เพราะไม่มีฤทธิ์กระตุ้นหัวใจทำให้ดื่มได้ทั้งตอนเช้า และก่อนนอนโดยไม่รบกวนการนอนหลับ จุดนี้เป็นเหตุผลที่หลายคน เริ่มหันมามองชาเมล็ดอะโวคาโดเป็นทางเลือกใหม่แบบธรรมชาติ
แต่ในอีกด้านหนึ่ง ก็มีหลายกลุ่มที่ต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะร่างกายของแต่ละคนตอบสนองต่อสมุนไพรไม่เหมือนกัน ผู้ที่มีโรคประจำตัวหรือใช้ยาบางชนิด อาจมีปฏิกิริยาร่วมที่คาดไม่ถึงได้ เพื่อไม่ให้เกิดความสับสน เดี๋ยวคุณหมอจะอธิบายชัดเจนว่าใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยง พร้อมเหตุผลที่เกี่ยวกับระบบร่างกายโดยตรง
ผู้ที่แพ้เลเท็กซ์ต้องระวังมาก เพราะอะโวคาโดทั้งเนื้อและเมล็ด มีโอกาสกระตุ้นการแพ้แบบข้ามกลุ่ม ส่วนผู้ที่ความดันโลหิตต่ำก็ต้องระวัง เนื่องจากการดื่มชาเมล็ด อาจทำให้ความดันลดลงอีกเล็กน้อย จนเกิดอาการเวียนศีรษะได้ ผู้ที่ใช้ยารักษาเบาหวานควรระวัง เพราะในสัตว์ทดลองพบว่าเมล็ดอะโวคาโดมีผลต่อความไวของอินซูลิน อาจทำให้น้ำตาลลดเร็วขึ้นกว่าปกติ อีกกลุ่มที่ต้องระวังคือ ผู้ที่มีปัญหาตับหรือไต เพราะอวัยวะทั้งสอง มีหน้าที่จัดการสารจากสมุนไพร หากทำงานไม่เต็มที่อาจเกิดการสะสมจนระคายเคืองได้ และที่หลายคนอาจไม่รู้คือ ผู้ที่ใช้ยาทำให้เลือดเหลว เช่น วอร์ฟาริน ต้องระวังเป็นพิเศษ เนื่องจากอะโวคาโดมีวิตามินเค ซึ่งอาจลดประสิทธิภาพของยาได้ แม้ความเสี่ยงจากการดื่มชาเมล็ดจะไม่มาก แต่เพื่อความปลอดภัยควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ สำหรับแทนนินก็เหมือนดาบสองคม ในปริมาณน้อยช่วยให้ลำไส้สงบ แต่หากใช้มากเกินไป หรือดื่มต่อเนื่องนานเกินไป อาจทำให้ท้องผูก ปวดท้อง หรือทำให้เยื่อบุลำไส้ไวต่อการระคายเคืองได้ กลุ่มสตรีตั้งครรภ์ให้นมบุตรและเด็กเล็ก จึงไม่ควรใช้ เพราะยังไม่มีข้อมูลความปลอดภัยที่ชัดเจน
เมื่อเห็นภาพรวมทั้งสองด้าน จะเข้าใจได้ชัดว่า ชาเมล็ดอะโวคาโดไม่ใช่ของที่เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าใช้ถูกกลุ่มและรู้ปริมาณที่เหมาะสม ก็กลายเป็นตัวช่วยสุขภาพที่อ่อนโยนได้ โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่อยากปรับสมดุลการย่อยอาหาร หรือหาทางลดการอักเสบเล็กน้อยแบบธรรมชาติ
หัวข้อต่อไป เราจะไปสู่เรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งคือ วิธีชงชาเมล็ดอะโวคาโดที่ถูกต้อง เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด และลดความเสี่ยงจากแทนนิน และสารออกฤทธิ์อื่น ไปต่อพร้อมกันค่ะ หลายคนไม่รู้เลยว่า ความผิดพลาดของการทำชาเมล็ดอะโวคาโด เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนหั่นเมล็ด ซึ่งทั้งแข็งและลื่นมาก หากทำผิดวิธีอาจบาดมือได้ง่าย และยังทำให้สารสำคัญละลายน้อยลงอีกด้วย ดังนั้นหัวข้อนี้จึงเหมือนคู่มือที่ต้องทำตามทีละขั้น เดี๋ยวคุณหมอจะพาเริ่มตั้งแต่การล้างจนถึงการชงอย่างปลอดภัยครับ
หลังจากล้างเมล็ดให้สะอาดแล้ว มีเคล็ดลับที่ช่วยให้ปลอกเปลือกง่ายขึ้น และลดอันตรายจากการใช้มีด คือการนำเมล็ดทั้งลูกลงต้มในน้ำเดือดประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เปลือกจะนิ่มลงและปอกได้ง่ายกว่า หลังจากนั้นให้วางเมล็ดบนเขียง และหั่นเป็นแผ่นบาง โดยใช้มีดกดด้วยสองมือ วิธีนี้ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้สูงวัย และช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวให้สารสำคัญละลายดีขึ้น เมื่อต้องการชงให้ตั้งน้ำให้เดือด แล้วลดไฟให้อ่อน คงอุณหภูมิราว เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียส ใส่แผ่นเมล็ดลงไป และปล่อยให้เคี่ยวประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก่อนปิดไฟและพักชาอีก ห้าถึงสิบ นาที เพื่อให้สารสำคัญกระจายตัวอย่างสมดุล
ขั้นตอนหลังการเคี่ยวก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน เพราะช่วงนี้จะเป็นตัวกำหนดทั้งรสชาติ และประโยชน์ที่ร่างกายจะได้รับ เดี๋ยวคุณหมอจะอธิบายวิธีปรับรสและปริมาณการดื่มที่เหมาะกับผู้สูงวัยครับ
เมื่อกรองเอาแต่น้ำแล้ว สามารถเติมขิงหนึ่งแผ่นบาง น้ำมะนาว หนึ่งถึงสอง ช้อนเด็ก หรือน้ำผึ้งครึ่งช้อนชาได้ตามต้องการ หากต้องการช่วยเรื่องย่อย ควรดื่มหลังอาหาร เพราะแทนนินอาจระคายถ้าท้องว่างเปล่า ส่วนผู้ที่ต้องการลดการอักเสบเล็กน้อย สามารถดื่มตอนเช้าหลายวันติดกัน ก่อนพักหนึ่งช่วงเวลา ไม่ควรดื่มต่อเนื่องยาวเกินไป เนื่องจากแทนนินหากสะสมมากเกิน อาจลดการดูดซึมแร่ธาตุและทำให้เยื่อบุลำไส้ไวต่อการระคายเคืองได้ อีกเรื่องสำคัญคือ ไม่ควรใช้เมล็ดที่ต้มแล้วมาชงซ้ำ เพราะครั้งแรกจะได้สารที่มีประโยชน์มากที่สุด ส่วนครั้งต่อไปจะปล่อยแทนนินมากกว่า และอาจทำให้ท้องอืดหรือท้องผูกได้ และสำหรับผู้ที่ใช้ยาอยู่เป็นประจำ มีข้อควรระวังเพิ่มเติม โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่ใช้ยาควบคุมระดับน้ำตาล ยาลดความดัน หรือยาทำให้เลือดเหลว เช่น วอร์ฟาริน ควรระมัดระวังมาก เพราะสารในเมล็ดอะโวคาโดอาจรบกวนการทำงานของยาได้ ดังนั้นไม่ควรดื่มในเวลาเดียวกับการกินยา และควรปรึกษาแพทย์ก่อน หากตั้งใจจะดื่มเป็นประจำ
เมื่อเห็นขั้นตอนทั้งหมดอย่างละเอียด จะเข้าใจว่าชาเมล็ดอะโวคาโดต้องทำอย่างพิถีพิถัน จึงจะได้ประโยชน์และปลอดภัยสำหรับผู้สูงวัย การรู้วิธีชงที่ถูกต้องและข้อจำกัดของร่างกาย จะช่วยให้คุณดื่มได้อย่างอุ่นใจ หัวข้อต่อไป เราจะไปแก้ความเข้าใจผิดที่พบบ่อยเกี่ยวกับเมล็ดอะโวคาโด เพื่อให้คุณนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องที่สุดไปต่อกันครับ
ช่วงหลังมานี้มีคำบอกเล่ามากมายเกี่ยวกับชาเมล็ดอะโวคาโด ทั้งในสื่อและโลกออนไลน์ จนทำให้หลายคนเข้าใจผิดไปไกลกว่าความจริง ทั้งที่ในมุมของวิทยาศาสตร์แล้ว เมล็ดอะโวคาโดเป็นเพียงแหล่งสารจากธรรมชาติ ไม่ใช่ยาวิเศษใด ๆ คำกล่าวหนึ่งที่ช่วยอธิบายเรื่องนี้ได้ดีคือ มีคำบอกเล่าหลายอย่างที่ทำให้เมล็ดอะโวคาโดถูกเข้าใจผิด จนลืมสิ่งที่มันเป็นจริง ๆ เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยอธิบายให้เห็นชัด ว่าอะไรคือความจริง และอะไรควรวางลงอย่างอ่อนโยน
สิ่งที่ต้องบอกให้ชัดคือ เมล็ดอะโวคาโดไม่ได้มีฤทธิ์รักษาโรคมะเร็ง อย่างที่บางข้อความแชร์ต่อกัน ไม่มีงานวิจัยใดระบุว่าฤทธิ์ของโพลิฟีนอลในเมล็ดสามารถยับยั้งหรือทำลายเซลล์มะเร็งในร่างกายมนุษย์ได้ การแชร์ข้อมูลเกินจริงแบบนี้อาจทำให้ผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาที่จำเป็น อีกเรื่องคือเรื่องน้ำตาลในเลือด ชาเมล็ดอะโวคาโดอาจมีแนวโน้มช่วยปรับสมดุลในระดับสัตว์ทดลอง แต่ไม่สามารถทดแทนยาหรือใช้รักษาโรคเบาหวานระดับรุนแรงได้ ส่วนเรื่องความดันหรือไขมันในเลือดก็เป็นความเข้าใจผิดเช่นกัน เพราะเมล็ดไม่สามารถทดแทนยาควบคุมความดัน หรือยาลดไขมันได้โดยเด็ดขาด ข้อมูลที่เกินจริงในโลกออนไลน์จึงต้องตรวจสอบด้วยความระมัดระวัง
บางคนยังเชื่อว่า ชาเมล็ดอะโวคาโดช่วยล้างสารพิษในตับ หรือช่วยเผาผลาญไขมันในร่างกาย ทั้งที่ความจริงแล้วยังไม่มีงานวิจัยใดสนับสนุนข้ออ้างเหล่านี้ และถ้าเชื่อผิดอาจทำให้ผู้สูงวัยดื่มมากเกินไป จนเกิดผลข้างเคียงโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวคุณหมอจะช่วยสรุปให้ชัดว่า อะไรคือสิ่งที่เมล็ดอะโวคาโดทำได้จริง และอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรหวังจากมัน
สิ่งที่เมล็ดอะโวคาโดทำได้จริง คือเป็นแหล่งของ phenolic compound ซึ่งช่วยลดการเสื่อมของเซลล์เล็กน้อย และสนับสนุนระบบย่อยอาหารบางกรณีเมื่อดื่มอย่างเหมาะสม นี่คือบทบาทของมันตามหลักฐานที่มีอยู่ในปัจจุบัน ไม่ใช่การรักษาโรค การเสริมภูมิคุ้มกัน หรือการเปลี่ยนแปลงการทำงานของอวัยวะใดในระดับลึก การใช้เพื่อสนับสนุนร่างกายจึงเหมาะสมกว่า และต้องรู้วิธีดื่มอย่างปลอดภัย และที่สำคัญ หากดื่มแล้วมีอาการผิดปกติ เช่น แน่นท้อง เวียนศีรษะ อ่อนแรง หรือมีผื่นขึ้น ต้องหยุดทันที เพราะร่างกายของแต่ละคนตอบสนองต่างกันเสมอ หากมีโรคประจำตัวหรือใช้ยาอยู่ ควรปรึกษาแพทย์ก่อน
เมื่อรวมข้อมูลทั้งหมด จะเห็นว่าชาเมล็ดอะโวคาโดมีคุณค่าในฐานะสมุนไพรอ่อนโยน แต่ไม่ใช่ยารักษาโรค การใช้ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้องจะทำให้ได้ประโยชน์ โดยไม่เสี่ยงต่อผลข้างเคียง โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่ต้องการดูแลสุขภาพแบบธรรมชาติ ในส่วนถัดไป เราจะพาคุณไปสรุปภาพรวมทั้งหมดก่อนปิดคลิป เพื่อให้เลือกใช้ได้อย่างมั่นใจมากขึ้นครับ ก่อนจบคลิปนี้ขอเชิญคุณผู้ชมแบ่งปันสิ่งเล็กๆ ที่ช่วยให้ทีมงานเข้าใจคุณมากขึ้นครับ หากสะดวกลองบอกเราว่า คุณชมคลิปนี้จากจังหวัดไหน หรือจะบอกเป็นภาค เช่น ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ หรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ครับ ข้อมูลเล็กน้อยจากคุณ ช่วยให้เราปรับเนื้อหาให้เหมาะกับผู้สูงวัยในแต่ละพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้น และถ้าคุณตั้งใจจะลองดื่มชาเมล็ดอะโวคาโด ลองเขียนบอกเราหน่อยว่า คุณอยากใช้เพื่อช่วยเรื่องอะไร ระบบย่อยอาหาร ความแน่นท้อง อาการอักเสบเล็กน้อย หรือเพียงอยากหาเครื่องดื่มอุ่น ๆ ที่อ่อนโยนต่อกระเพาะ คำตอบของคุณจะช่วยให้เราออกแบบเนื้อหาให้ตรงกับความต้องการของผู้สูงวัยมากขึ้น ช่องของเรายังมีคลิปเกี่ยวกับสมุนไพรใกล้ตัวในครัวไทยอีกหลายชนิด ที่ปลอดภัยและเหมาะกับผู้สูงวัย หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาใหม่ๆ และถ้าในครอบครัวของคุณมีผู้สูงวัยที่ปวดข้อบ่อย หรือมีปัญหาการย่อยอาหาร ลองแชร์คลิปนี้ให้เขาดูนะครับ ความรู้เล็กๆ อาจช่วยให้ชีวิตประจำวันดีขึ้นได้มากกว่าที่คิด ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปนะครับ ขอฝากไว้ว่า ชาเมล็ดอะโวคาโดไม่ใช่ยารักษาโรค แต่เป็นเพียงตัวช่วยอ่อนโยนที่ใช้ได้เมื่อรู้วิธีและรู้ขอบเขต หากดื่มอย่างพอดีจะเป็นประโยชน์ แต่ถ้ามีอาการผิดปกติควรหยุดทันที และในคลิปถัดไป เราจะพาไปทำความรู้จักใบอะโวคาโด อีกหนึ่งสมุนไพรดั้งเดิมที่กำลังได้รับความสนใจจากงานวิจัยใหม่ๆ ติดตามได้เลยครับ เข้าใจให้ถูก ดื่มให้ถูก แข็งแรงในแบบที่เหมาะกับคุณ